มิเตอร์วัดไฟเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญที่ใช้สำหรับในการตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าหากเราไม่มีมิเตอร์วัดไฟ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ไฟฉายมาทำเป็นมิเตอร์วัดไฟ เพื่อตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าแทน โดยไม่ทำให้ไฟฉายนั้นมีความเสียหายครับ ส่วนใหญ่ของมิเตอร์วัดไฟเราใช้ในการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าว่าสายด้านในนั้นขาดหรือไม่สมมุติว่าด้านบนเป็นสายไฟที่ดี ด้านล่างเป็นสายไฟที่ขาดนะครับ วิธีการใช้มิเตอร์เราจะปรับไปทางด้านของการตรวจสอบความต้านทานนะครับ เราจะนำขั้วของมิเตอร์มาแตะทั้งสองด้านของสายไฟ จะเห็นว่าเข็มชี้ที่ศูนย์แสดงว่าสายไฟนี้ดีครับ แต่ถ้าหากว่าแตะแล้วเข็มไม่กระดิกก็แสดงว่าสายไฟมีการขาดด้านในนะครับ การนำมาประยุกต์ใช้ก็ขึ้นอยู่กับตัวรูปแบบของไฟฉายนะครับ แต่เราจะมีหลักการง่ายๆแบบนี้ครับเมื่อผมลองถอดดูส่วนประกอบของไฟฉาย ผมสังเกตเห็นว่ากระแสไฟ จากขั้วบวกของถ่านไฟฉายเนี่ยได้วิ่งผ่านตัวหลอดไฟ แล้วก็วิ่งมาผ่านทางโลหะตัวนี้นะครับ จากนั้นกระแสไฟจะวิ่งเข้าไปที่ตัววงแหวนตัวนี้ เสร็จแล้ววงแหวนตัวนี้เนี่ยก็จะส่งกระแสไฟเข้าไปในตัวสปริง และสปริงนี้กระแสไฟก็จะวิ่งเข้าไปทางขั้วลบของถ่านไฟฉาย ก็เป็นอันว่าครบวงจรครับทำให้ไฟฉายนั้นไฟติดขึ้นมาได้ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีไฟฉาย เป็นสายไฟเก่าๆที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสายไฟหรือลวดขนาดใหญ่ เพื่อใช้เป็นขั้วมิเตอร์นะครับ ตรงส่วนนี้อาจจะเอาที่มีความแข็งนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นเทปกาวพันสายไฟ สายไฟเราใช้สองเส้นนะครับ ผมก็จะนำมาปอกโดยให้ส่วนที่ปอกมีความยาวพอประมาณนะครับ ผมจะนำสายไฟเส้นที่หนึ่งเข้ามาแตะกับโลหะที่ต่อเข้ากับขั้วบวกของถ่านไฟฉายนะครับ เสร็จแล้วผมใช้ตัวเทปกาวปิดเพื่อป้องกันไม่ให้กระแสไฟวิ่งเข้าไปยังตัวแหวนตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นเทปพันสายไฟหรือว่าเป็นกระดาษอะไรก็ได้ครับ ที่ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้า หลังจากนั้นผมจะนำสายไฟเส้นที่สองเข้ามาแตะกับตัวแหวนตัวนี้นะครับ เพื่อให้ไปต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉาย ตรงนี้ไฟฉายจะไม่ครบวงจรนะครับ จะครบวงจรต่อเมื่อว่าสายไฟสองเส้นนี้มาแตะกันนะครับ ซึ่งเราจะใช้ในการไปทดสอบว่าสายไฟหรืออุปกรณ์ต่างๆนั้นดีหรือว่าเสีย สายไฟดีหรือว่าสายไฟขาดนะครับ เราใช้หลักการแบบนี้ จากนั้นก็นำส่วนของก้นไฟฉายเนี่ยบิดปิดเข้ามานะครับแล้วเราอาจจะใช้ตัวเทปกาวพันเพื่อไม่ให้สายไฟมีการช็อตกันนะครับ สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ไปทำอะไรที่ทำให้ไฟฉายเกิดความเสียหายนะครับ ถ้าเราเลิกใช้งานเราสามารถจะนำกลับมาใช้แบบเดิม จะไม่มีการเจาะไม่มีการผ่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ จากนั้นผมจะนำสายไฟเส้นใหญ่หรือว่าเส้นลวดที่มีความแข็งนะครับ เอามาต่อเข้ากับตัวสายไฟทั้งสองเส้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำหน้าที่เป็นขั้วของตัวมิเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็พันเทปให้เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราพร้อมจะนำตัวมิเตอร์ไฟฉายตัวนี้ไปตรวจวัดอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แล้วนะครับ ลองมาทดสอบการใช้งานดูนะครับ สายไฟเส้นบนเป็นสายไฟที่ดีนะครับ สังเกตว่าเมื่อเอาขั้วไปแตะเนี่ยไฟฉายก็จะสว่างขึ้นมา แต่สายไฟเส้นล่างเป็นสายไฟที่ขาดนะครับ พอนำไปแตะไฟฉายก็ไม่สว่าง ตรงนี้ก็สามารถจะตรวจวัดอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ว่ามีการขาดอยู่ภายในหรือไม่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราประยุกต์ใช้ไฟฉาย เพื่อทำการตรวจเช็คอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าแทนมิเตอร์ โดยที่ไม่ทำให้ไฟฉายเสียหายนะครับ